สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dora Weekly
とっても大好き doraemon。
แม่ เสียงกลับมาปกติแล้ว เอาละครับ Dora Weekly ในอาทิตย์นี้ ที่ผ่านมาเราก็นำเสนอเรื่องราวกับประวัติความเป็นมาของหนังสือการ์ตูนโดเรมอน เรื่องราวความรักของโนบิตะ กับชิซึกะ เรื่องราวทั่วๆไปเกี่ยวกับตัวละครวนไปวนมาอยู่ 2-3 ตัว วันนี้เราลองมาขยายไปหาเพื่อนๆของเขาบ้างดีกว่า และถ้าพูดถึงตัวละครของเรื่องโดเรมอนเนี่ย มันก็มี topic หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจมาก เพราะว่าตัวละครนี้เนี่ย ในมุมมองสายตาของคนทั่วไปเนี่ย เขาอาจจะเป็นดาวร้าย แต่จริงๆแล้ว เขาคือเพื่อนแท้เพื่อนที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโนบิตะเลย ในมุมมองของผม โดรา Weekly ใน EP 9 หรือเปล่าเนี่ยแหละ 9 นะ น่าจะ 9 แหละ เราจะนำเสนอเรื่อง ลูกผู้ชายหัวโจกตลอดกาล ไจแอนท์ หากจะพูดถึงชื่อนี้ ทุกคนก็คงต้องรู้จักเขาอยู่แล้ว ไจแอนท์เป็นหนึ่งในตัวละครหลักของเรื่องโดราเอมอนครับ ตัวละครตัวนี้คือหัวโจก ถ้าพูดตรงๆก็คือหัวโจก ของพวกเด็กในเมือง เป็นตัวละครที่ใช้กำลังบีบบังคับโนบิตะและเพื่อนๆ ก่อเรื่องวุ่นวายมาตั้งแต่การปรากฏตัวครั้งแรก ไจแอนท์ มักจะเดินก่างไปทั่วเมืองเพื่อสร้างความวุ่นวายและความเดือดร้อนให้คนอื่นอยู่เสมอ ถ้าเขาอยากได้ขนม อยากได้การ์ตูน อยากได้ของเล่น ก็จะแย่งมาจากคนอื่น นอกจากนี้ ไจแอนท์ยังเป็นคนที่อารมณ์ร้ายอย่างไร้เหตุผล อย่างตอนที่อารมณ์ไม่ดีเนี่ย บางครั้งเขาชอบพูดว่า อารมณ์ไม่ดีฮะ ต่อยเจ้าโนบิตะสักหมัดดีกว่า กล่าวได้ว่าเป็นคนที่ชอบใช้ความรุนแรงอย่างแท้จริง ไจแอนท์ไม่เพียงแต่รังแกคนรอบข้างด้วยการใช้กำลังเท่านั้น เขายังทำร้ายคนอื่นด้วยเสียงอีกด้วย เพราะการแสดงที่เขาโปรดปรานนั่นก็คือ การร้องเพลง แต่ถ้าทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วแหละว่าเสียงของไจแอนท์แม่งแบบว่า ถ้าในโลกของโดเรมอนคือเหมือนภัยพิบัติครับ ภัยพิบัติแบบว่า ประหนึ่งว่าเป็นแผ่นดินไหว ทุกคนคิดว่าเสียงร้องเพลงของไจแอนท์เนี่ย มันเป็นการ ถ้าพวกเขาต้องฟังเนี่ยแม่งทรมานกว่าถูกรังแกด้วยการโดนกระทืบซะอีก บางครั้ง พวกเขาต้องพึ่งของวิเศษเพื่อหลีกเลี่ยงจากเสียงเพลง ให้ตายเถอะฟังถึงตรงนี้ คนที่ได้ยินถ้าเขาไม่เคยดูโดเรม่อนมาก่อนแต่ว่าเด็กสมัยนี้ไม่น่ามีคนไม่เคยดูมั้ง หรือสมัยนี้เขาไม่ดูโดเรม่อนกันแล้วว่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครฟังถึงตรงนี้แล้วไม่เคยรู้จักการ์ตูนเรื่องโดเรม่อนมาก่อนก็คงคิดว่า ไอ้เช่นนี่มันตัวร้ายอ่ะก็คือเหมือนตัวบูลลี่พระเอกอ่ะ แต่หากจะพูดถึงไจแอนท์อีกเรื่องหนึ่งที่ลืมไปไม่ได้ก็คือ เขาเป็นตัวละครหนึ่งซึ่งถึงแม้ทำตัวร้ายกาจทำตัวไม่มีเหตุผลใช้กำลังต่างๆมากมาย แต่ก็เป็นคนที่เหมาะกับคำนิยามว่าเพื่อนแท้ ใช่ครับเขาคือเพื่อนแท้ มาแสดงออกมาให้เห็นในมุมมองของเขาในส่วนที่มีจิตใจอันดีงาม และคนที่เขาพูดมอบคำว่าเจ้าเพื่อนแท้ของฉันให้เนี่ยก็กลับไม่ใช่ซึเนโอะที่อยู่ด้วยกันมาตลอด แต่คนที่เขาพูดคำนี้ให้เป็นคำแรก คือโนบิตะครับ ประโยคนี้ปรากฏตัวมาครั้งแรกในตอนที่ โนบิตะทำแผ่นเสียงชุดฝันรักของโดรุณีของไจแอนท์ให้เอาจริงๆก็คือขอโดเรมอนแหละ ไจแอนท์เนี่ยพูดคำนี้พร้อมกับน้ำตาเพื่อขอบคุณโนบิตะ ถึงแม้ว่าเสียงเพลงของเขาทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็ตามนะ แต่นี้ก็เป็นเรื่องที่ถือได้ว่าเขาก็เป็นคนที่รู้จักบุญคุณของคนอย่างแท้จริง นอกจากนี้ ในมุมมองหนึ่งไจแอนท์ก็เป็นคนที่อ่อนโยนมาก วัดง่ายๆเลยจากสิ่งที่เขาทำกับน้องสาวอย่างใจโกะ หรือในบางครั้งที่เขาเป็นห่วงโนบิตะตอนเป็นหวัด หรืออย่างตอนที่ โนบิตะต้องย้ายไปที่อเมริกาเนี่ยเขาก็เป็นคนแรกที่มาแสดงความเสียใจและอำลาเพื่อนรัก อีกเรื่องหนึ่งที่ลืมไม่ได้คือไจแอนท์ยังเป็นที่พึ่งของเพื่อนๆได้อีกด้วยเช่นตอนที่มีคนร้ายปรากฏตัวออกมาไจแอนท์ก็มักจะพูดกับเพื่อนๆว่า ไม่ต้องกลัวมีฉันอยู่สบายใจได้เลย มันก็เป็นคำพูดหนึ่งที่เราได้ยินบ่อยๆนะ ในตอนที่มีคนร้ายออกมาในตอนแบบว่าตอนพิเศษหรือว่าตอน The Movie อะไรพวกนี้ ถึงไจแอนท์จะเป็นคนชอบหาเรื่องเพื่อนๆแต่ด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งของเขาและจิตใจที่สุดท้ายแล้วเขาก็ keep up your friend เขาอะ เขาก็เลยเป็นคนหนึ่งที่เพื่อนๆเขาพึ่งพาได้ อย่างมีอยู่ตอนหนึ่ง โนบิตะ ให้โดเรมอนหยุดพักและสัญญาว่าจะไม่เกิดอะไรขึ้น และจะไม่ขอความช่วยเหลืออะไรจากใครทั้งนั้น เมื่อไจแอนท์เห็นโนบิตะเนี่ย ถูกเด็กหัวโจกของหมู่บ้านข้างๆรังแก ไจแอนท์ซึ่งตอนนั้นก็มาพร้อมกับซูเนโอะด้วยนะ ถึงก็พูดมาเลยว่า หมอนั่นกล้าอย่างนี้เชียว และเขาก็เดินเข้าไปช่วยโนบิตะ ซึ่งผมก็เชื่อว่าการกระทำเหล่านี้เมื่อคงจะเป็นการส่งผลให้ในอนาคตความสัมพันธ์ระหว่างไจแอนท์และโนบิตะก็คงจะดีขึ้นตามลำดับ เพราะว่าเขาก็คงมองออกแล้วว่าโนบิตะก็ไม่ใช่เด็กขี้ขลาดที่เอาแต่ร้องไห้ยามเมื่อเจอปัญหาและก็เดินเข้าไปให้โดเรมอนช่วยอีกตลอดไป เรื่องที่น่าสนใจคำหนึ่งก็คืออาจารย์ฟูจิโกะ เอฟฟูจิโอะผู้แต่งเรื่องนี้เคยกล่าวไว้ว่า ลานว่างหรือบ้านที่อยู่ริมถนน และความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครต่างๆในเรื่องโดเรมอน นั้นล้วนแต่เป็นประสบการณ์สมัยเด็กทั้งหมดครับ เอาซะน่าคิดเลยว่าไจแอนท์ของอาจารย์เนี่ยคือใครกันแน่นะ แต่พอคิดเรื่องนี้แล้วเมื่อทำให้คิดได้ว่า จากประสบการณ์ของผมเองเรื่องที่อ่านมาที่นู่นที่นี่ที่นั่นจากการ์ตูนหลายๆเรื่อง หรือว่าจากประสบการณ์ที่เห็นเด็กๆสมัยนี้ แหมพูดเหมือนตัวเองแก่เลยสัตว์อายุแค่20เอง ผมว่าเด็กอย่างไจแอนท์ก็คงจะมีอยู่ทั่วไป เรื่องเด็กหัวโจก ที่อาจารย์ฟูจิโอะเอฟฟูจิโอะเขียนในเรื่องโดเรมอนเนี่ย มันก็คง base on มาจากเรื่องจริง เด็กที่เป็นหัวโจกชอบรังแกคนอื่นชอบใช้ร่างกายที่ตัวใหญ่กว่าใช้มาดที่ดูมีทรงอำนาจกว่า ไปรังแกเพื่อนไปบูลลี่บ้าง มันก็คงจะมีอยู่ตลอดทุกยุค เด็กที่แมวไหนอย่างโนบิตะ เรียนไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยมีตัวตนด้วยวะเฮ้ยไม่มีตัวตนไม่ใช่โนบิตะโนบิตะมีตัวตน เอาเป็นว่าเรียนไม่ค่อยเก่ง แล้วก็เล่นกีฬาก็ไม่เก่งอีกแล้วก็เลยโดนบูลลี่ก็คงจะมีอยู่ทุกยุคเช่นกัน เด็กแบบซูเนโอะที่เกิดมาเพียบพร้อมทุกอย่างก็มีอยู่มากมายในปัจจุบันท่อน้ำเลี้ยงดีอะไรพวกนี้ ถึงแม้จะมีคนกล่าวกันว่า สมัยปัจจุบันไม่มีเด็กหัวโจกอย่างไจแอนท์แล้ว แต่เด็กอย่างไจแอนท์คิดดูจริงๆมันก็ไม่ได้หายไปไหนนะ ยุคสมัยไหนก็ต้องมีคนที่ชอบใช้กำลังนั่นแหละเอาแต่ใจตัวเอง ทำให้คนอื่นมันก็เดือดร้อนแต่ในบางมุมมองบางโอกาสบางจังหวะ หรือเมื่อเวลาผ่านไปมันโตขึ้น บางทีมันก็กลายเป็นคนที่พึ่งพาได้ เป็นคนที่กลายเป็นในเรื่องเกี่ยวกับอะไรที่เป็นการเป็นงานน่ะ มันดูพึ่งพาได้มากที่สุด เพื่อนผมคนนึงก็ผมพูดตรงๆอะทรงมันมาโจรมาตั้งแต่ม.1 พอขึ้นแล้วย้ายมาอยู่ห้องเดียวกันตอนช่วงม.4 เนี่ย ว้าว กลายเป็นว่าสิ่งที่ผมเห็นจากมันต่างที่ผมเห็นตอนม.1 แบบลิบลับเลย กลายเป็นคนแบบว่า ดู super work hard ดูพึ่งพาได้ขึ้นมาทันที แต่เห็นถึงพูดเกี่ยวกับไจแอนท์แบบนี้ในแง่ความเป็นจริงผมก็คิดว่าในตอนเริ่มแต่งแรกๆเนี่ย อาจารย์ก็คงไม่ได้คิดว่าตัวละครไจแอนท์จะมีพัฒนาการไม่ได้ไกลขนาดนี้หรอกมั้ง เพราะว่ายุคแรกๆอ่ะมันก็มีช่วงที่เขาชอบล้อกันนะแต่มันก็เป็น fact อ่ะ ที่แบบว่ายุคแรกๆจริงๆของโดเรมอนเนี่ยตอนที่มันยังไม่ได้มีการเกลาบทมาทำเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กมาทำเป็นแอนิเมชันซีรีส์แบบ worldwide เป็นเรื่องเป็นราวแบบเนี้ย มันก็ยังมียุคหนึ่งที่ไจแอนท์เองก็ รังแกโนบิตะอย่างไร้เหตุผลจริงๆและในบางครั้งชิซึกะจังที่เป็นนางเอกของเรื่องก็ดันไปหัวเราะเยาะโนบิตะที่โดนรังแกซะอีก มันก็เป็น fact ครับ มันถึงได้มีไอประโยคที่ เวลาไจแอนท์จะขโมยของใครก็ชอบพูดคำว่า ของของทุกคนก็คือของของฉันของของฉันก็คือของของฉัน ไอ้คำเนี่ยผมว่าทุกคนต้องเคยได้ยินอยู่แล้วแหละ แต่พอมาเป็นแอนิเมชันซีรีส์เป็นยุคหลังๆมันก็เลยมีการปรับตัวว่า มันเป็นคำพูดของไจแอนท์ ในวันปฐมนิเทศป.1 ของโนบิตะ ที่รู้สึกว่าโนบิตะจะลืมกระเป๋า ไว้ที่ไหนสักแห่งแล้วไจแอนท์ก็ไปตามมาให้ กลายเป็นประโยคที่บอกว่าของทุกคนก็คือของของฉันของของฉันก็คือของของฉัน กลายเป็นประโยค ที่กล่าวว่า ไจแอนท์กำลังสื่อว่า ของของฉันคือของของฉันของของนายก็เหมือนของของฉัน จะปล่อยให้หายไปไม่ได้กลายเป็นการแสดงน้ำใจไปซะอย่างนั้น เอาเหอะมันก็คงเป็นการปรับตัวของการ์ตูนนั่นแหละ สุดท้ายนี้ก่อนจะไปผมเชื่อมั่นว่าพวกเราทุกคนเนี่ย ก็คงจะต้องเคยเจอคนอย่างไจแอนท์บ้าง ที่อาจจะแบบ มีความบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าเราแล้วก็มาข่มเรามาเบ้งใส่เราอะไรพวกเนี้ย ซึ่งในประเภทเนี่ยเราจะมักไม่ชอบอยู่แล้วล่ะ แต่สุดท้ายผมก็ยังมีความหวังนะว่า ไม่แน่ว่าการได้เจอคนอย่างไจแอนท์ถ้าเราได้เจอคนที่เหมือนไจแอนท์แต่ว่า ไม่ใช่เป็นไจแอนท์แต่ว่าสร้างฝันร้ายให้เราแต่เป็นไจแอนท์ ที่แม้จะมีทะเลาะกับเราบ่อยๆแต่ก็ยังเป็นที่พึ่งให้เราได้ ผมก็หวังว่าทุกคนได้เจอเพื่อนแท้ อย่างประโยคที่ไจแอนท์ได้มอบให้กับโนบิตะบ้าง เอาละครับสุดท้ายนี้ก็ขอลาไปก่อน ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ซับแชร์ คิดเห็นไงคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับแล้วก็ไปติดตามเพจกันด้วยมีแล้ว มีข้อมูลเยอะเลยลงเพจบ่อยมากเลยช่วงนี้ ไม่ดิจริงๆต้องบอกว่าผมปรับตัวมาลงเพจเป็นเมนละ และคลิปในช่องเหลือแต่ Dora Weekly ไม่ก็แบบว่าอะไรที่อยากรีวิวเป็นพิเศษจริงๆ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย